เอาไปดิไปกับ
มาดิมาดิมาดิ
โอ้โห เป็นมัน
เฮ้ยกูสแกนข้อควายมันอยู่ไหน
ดูเฮียนี่ยิงดีกว่าคนโง่ เดินทรงติ่มเลยโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยบอลเฮ้ย โอ้โห
โอ้หลังมา
โอ้ยไอ้เหี้ยทีมกูหนักจัดอะไอ้สัตว์ดูดิ ตาย ดูให้ กู
ฟังทำไม
ปืนปืน
ตายหมด ตายหมดตายหมด
โอ้มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะเกมเนี่ย ไหนวะ สแกนสแกน
โอ้ เดี๋ยวไป
ไปเลย ไปเลยไปเลย
บอสบอสบอส
กูหิวโอ้ยยิงนะครับ เฮ้ยไอ้บอลไอ้เหี้ยไอ้คนเห็นแก่ตัวไอ้เหี้ย ไม่มันควรจะเป็นมึงไอ้เหี้ยที่ต้องออกมายิงอ่ะเฮ้ย
ไม่เอ็มสันดานเดียวกันในควาย
เอ้ยมึงรู้ไหมทำไมพวกมึงแบบโดนของกันเยอะ กูบอกถ้ามีสแกนแล้วก็อะไรกูกูไม่ยิงหรอกสองคน ไม่ได้แต่ช็อตนี้มันข้องใจจริงไอ้เหี้ยมึงจะทำเพื่ออะไรเนี่ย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 ทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร
มึงสองมึงสองคน
มึงไม่ต้องพูดมึงรู้ว่าช็อตตอนนั้นกูได้ยินมันด่าแล้วกูได้ยินมันบอกว่าอีตายไปอย่างนี้แต่กูรู้ว่ามันจะตายแล้วมันจะด่าเว้ยแบบด่าเออใครอีตายกูว่าอยู่ตรงนี้แล้วกูกูหันซ้ายมากูเห็นมันนั่งเอกว่ากู
ไม่
โคตรหาย
เนี่ยมึงทำเพื่ออะไรเนี่ยมึงโคตรได้ยิงเพื่อน เนี่ยมึงดูดิ เฮ้ย
ไอ้บอลยิงดิ
โอ้ โอ้
โดดทำไม
เอานะสามสองวันเอา ไอ้นี่นี่กูรีโหลดกระสุนหมดเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยกูดิ
มามาโดนตกแล้ว
นี่กระสุนกูกระสุนหมด
เย้
นี่ นี่
อยู่บนอยู่บนอยู่บน
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบหมอ
เฮ้ยไง
ไงไง
บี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 ยังไม่มาบียังไม่มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลยเลยพี่ไก่น้ำเนี่ย
ดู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 
เฮ้ยขอขอแชมเปี้ยนได้ปะ
ตานี่คน
มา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 เคลียร์ซีเคลียร์
ไอเอื้อ
ซีเคลียร์ซีเคลียร์
เอื้อเอาหน้ามันมานี่กูอยากต่อยหน้ามึงว่ะไอ้เหี้ย นี่
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ยในตอนนี้วะไอ้สัตว์
ซ้าย